ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ 1 ชุดใหญ่ครับสำหรับชุดพร้อมออกงานครับชุดนี้ 135,000 บาทครับชุดนี้เป็นระบบ 3 ทางนะครับการใช้งานก็จะยุ่งยากขึ้นนิดหน่อยครับ แต่ก็แลกมากับเสียงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถแยกเล่นแต่เบสแยกเล่นแต่กลางแยกเล่นแต่แหลมได้ไม่จำเป็นต้องไป boost ที่ EQ ก็ได้สำหรับชุดนี้ครับผมครับมาดูกันว่าทำไมเป็นระบบ 3 ทางยุ่งยากครับผมครับมาดูกันครับผมครับ ดูแค่สายข้างหลังก็ปวดหัวแล้วครับผมปวดหัวแล้วครับผม3ทางเป็นระบบที่แยกบทเบสกลางแหลมแยกบทครับอย่างสายแรกไม่มาครับผมครับเราเข้าเบสเลยเห็นไหมครับนี่เข้าเบสเลยครับสายที่2ครับนี่สายที่2เห็นไหมครับมาครับนี่เราก็แยกเป็น2ชุดครับอันนี้ครับเห็นไหมครับเป็นกลางเห็นไหมครับนี่เข้ากลางอย่างเดียวครับ1 2 3ครับเข้าเสียงกลางอย่างเดียวครับผมชุดนี้ครับผมฝั่งนี้ครับเข้าแหลมอย่างเดียวเห็นไหมครับแหลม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 ครับผมก็จะต่อยากนิดนึงไม่สามารถสลับกันได้ครับลูกค้าที่ซื้อไป3ทางหลายคนก็ส่วนมากเจอแต่แหลมขาดเพราะว่า1ครับต่อสายลำโพงกลับทางกันครับผมครับเพราะว่ายิ่งหลายตู้ครับถ้าต่อผิดปุ๊บมันแทบจะไม่รู้ผลเลยว่าเราต่อผิดนะครับอาจจะผิดตู้นี้ผิดฝั่งละตู้ก็ได้โดยที่เราฟังไม่ออกเลยนะครับผมครับแต่ในทางที่ดีครับเราควรเร่งอยู่ power ทีละข้างทีละข้างหรือมาเช็คถอดออกทีละตัวทีละตัวดูว่าเราต่อถูกหรือเปล่าครับผม power ครับนี่ power ก็จะมี3แท่นเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นครับอันนี้ครับเบสครับผมครับเบสผมก็ทำการ mark ให้ทุกอย่างเห็นไหมครับ mark ทุกอย่างนะครับนี่ mark ทุกอย่างเห็นไหมครับ mark ทุกอย่างแล้วครับผม ว่าเป็นเบสนี่เป็นเบสก็ mark ให้กลางก็ mark ให้ครับผมการต่อสายต้อง เป๊ะที่สุดเลยนะครับไม่เป๊ะไม่ได้นะครับผมครับไม่งั้นงานเข้าแน่นอนครับไม่ว่าแหลมครับแหลมเราเอาไปฝั่งนี้ครับผมเพื่อลดน้ำหนักครับอันนี้2แท่นก็หนักมากพอแล้วเพราะว่าตัวล่างเป็น power 2004อันนี้เป็น1,200ครับผม800อยู่ฝั่งนี้ครับขับแหลมฝั่งละ3ดอกครับผมนี่ก็ขับแหลมอยู่ฝั่งนี้ครับผมการต่อสายยากมากขึ้นครับชุดนี้ครับแถมสายไปเลยครับ20 เมตรครับฝั่งละ20 เมตรกันเลยทีเดียวครับผมครับมาดูหน้า power กันครับผม power ครับผมว่าเป็นครับ ขับเบสครับตัวนี้ใช้2,400เลยนะครับเบสฝั่งละ3ดอกครับ เสียงกลางครับ1,200ขับฝั่งละ3ดอกกันครับผมเวลาเป็นเสียงแหลมครับ AB 800ครับผมก็ขับแหลมฝั่งละ3ดอกครับ power ก็เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดครับเป็นหน้ารุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับ power X Sound ตัวใหม่ล่าสุด EQ ครับชุดนี้ก็มี EQ ด้วยนะครับผม EQ ไว้ปรับแต่งเสียงครับแต่ในความเป็นจริงไม่ได้พูดอะไรมากมายครับเพราะว่าระบบผมเราทำแฟลตทั้งหมดแล้วครับผมครับ cross ครับ3ทางเนี่ยครับ cross 3ทางใช้งานเต็มประสิทธิภาพเลยครับชุดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมแยกออกหมดไมค์ลอยครับไมค์ลอย1ตัวครับผมครับแล้วก็ปลั๊กไฟครับเห็นปลั๊กไฟแล้วก็มีบอกโบนด้วยบอกเคิร์ดด้วยนะครับในการใช้งานครับ mix ครับก็เป็น mix 8ไมค์ครับผมตัวนี้ครับผมครับการเช็คเสียงครับมาทดสอบกันครับผมตัวนี้เปิด mix กันไว้แล้วครับผมครับก่อนที่จะ run power อะไรครับเราต้องให้สัญญาณเข้า mix มาก่อนครับผม นี่ครับสัญญาณมาแล้วครับนี่ผ่าน master มาแล้วพอไฟที่ขึ้นเลข master ที่ขึ้นครับสัญญาณก็จะมาตรงนี้ครับผมจาก mix ครับผมจะวิ่งมาหา EQ ก่อนนะครับ EQ เป็นด่านที่2นะครับรับสัญญาณครับเห็นไหมครับ ไฟ EQ ก็ขึ้นแล้วครับผมครับ พอจ่าย EQ ปุ๊บวิ่งมาหา cross ครับ cross ก็เป็นตัวกรองสัญญาณเสียงแยกออกเบสกลางแหลมครับเป็นตัวกรองสัญญาณเสียง EQ เป็นแค่ตัวปรับเสียงครับให้มันเสียงหวานเสียงเบสอยู่ตรงนั้นแต่การเร่งเสียงตรงนี้ทั้งหมดครับเนี่ยเบสกลางแหลมอยู่ใน cross ทั้งหมดครับพอ cross เสร็จแล้วปุ๊บ cross ก็วิ่งมาหา power ครับมาทดสอบ power bass ก่อนครับผมนี่ครับต้องรอให้ไฟที่มันติดขึ้นก่อนนะครับค่อยเปิดขึ้นครับ ตอนแรกก็เร่งเบาก่อนให้เสียงดังก่อนนะครับผม เบสดังแล้วต่อมาเสียงกลางครับ กดสวิตช์ยัง
หัวทำไม
วิ่งแล้วบอก โอเคต่อมาครับเสียงแหลมครับผม ไฟเดี๋ยวก็เร่งครับ พอเปิดดังเขาอย่างแล้วครับเราก็ลด mix ลงก่อนครับแล้วก็มาเร่ง power ขึ้นครับเพื่อให้ไปเช็คลำโพงว่าดังครบหรือเปล่าครับผมครับ
เหมือนดังนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญคู่นั้นได้อยู่คู่เรา
ครับตอนนี้ก็เช็คสมบูรณ์ดังทุกอย่างนะครับแต่ทางเขาที่ถูกต้องครับให้ไปถอดสายตู้เช็คจะ 100% กว่าแต่นี่เราเช็คที่บริษัทครับเราเช็คมาแล้วรอบหนึ่งแล้วครับผมก่อนที่เราตู้มาตั้งครับผมแต่ลูกค้าอยาก 100% ก็ต้องไปเช็คหลังตู้ถอดสายตู้ถอดสายตู้หาครับจะ 100% ที่สุดครับมาทดสอบฟังเสียงช่วยกันครับทีนี้ครับผม
ลงหากำงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหากจนเมามัวขึ้นอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน
ทีนี้ครับจุดตัดคอร์สครับจะต้องใช้2ตัวนะครับผมครับทั้งตัวนี้และทั้งตัวนี้นะครับถ้า2ทางเราใช้ตัวเดียวครับแต่3ทางเราต้องใช้2ตัวครับ ตัวแรกครับผมคือตัวนี้ครับ140ครับตัวนี้ครับตัวนี้คือใช้ตัดสัญญาณครับจุดตัด จากเสียงเบสมาหาเสียงกลางครับจุดนี้ครับเสียงเบสหาเสียงกลางครับ ตัวนี้จุดตัดจะเป็น2จุดนะครับนี่จุดจากเบสหาเสียงกลางอยู่ประมาณ130 170ตรงนี้ครับจุดตัดเสียงกลางไปหาเสียงแหลมครับ ก็แนะนำอยู่ประมาณสัก 3.5 ก็ได้ครับผม 3.5 ก็ได้ครับผมครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับพยายามปรับ2ข้างให้เหมือนกันนะครับผมครับทีนี้ครับเรามาแยกเลขเกณฑ์อยู่นี้ครับไม่ว่าเป็นเบสกลางแหลมก็สามารถเพิ่มได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมครับ ผมฟังดูก็รู้สึกว่าเสียงกลางจะแรงนิดหนึ่งนะทดสอบทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบทีนี้ EQ ครับเนี่ยทฤษฎีที่ก็ง่ายๆครับ160ลงครับผมครับนี่160ลง แล้วก็ชัก 3-4K ลงนิดเดียวก็พอนะครับไม่ต้องลงเยอะครับ การปรับ EQ ก็ประมาณแค่นี้เราต้องปรับสุดจุดที่ตัวนี้ครับหูเราได้ยินเยอะเราก็ต้องดึงลงครับตรงนี้ต้องการไมค์ซิปครับแล้วก็เอาขึ้น ทดสอบทดสอบเนี่ยซิปขึ้นครับตรงนี้ครับเสียงอื้ออึงครับเวลาพูดจะเป็นอู้ครับแล้วก็ดึงลงครับ160ดึงลงครับต้องการกระเดื่องแข็งๆครับเนี่ยบูทขึ้นนิดหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับกระเดื่องแข็งๆครับมาเลยแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องมีอะไรมากมาย EQ ครับผมครับแค่นี้เสียง
คงจะไม่ได้ติได้เตือนการบ้านการเรือนคงคลองขวัญตาอนาคตเราคงก้าวหน้าถ้าได้ขวัญตามาอยู่เป็นคู่ ลองเรือน จะเข้าไว้จะเข้า สักครู่นะครับสักครู่ เจ้า ยามเดินเหมือนดังนางสาวไทยฉันแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า คนคู่นั้นได้อยู่คู่เรา เห็นหุ่นเจ้ามันเตะเป้าลูกกระตา ได้เธอมาเป็นแม่ฟ้า เธอคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมาคงจะไม่ได้ติได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องควันตาอนาคต เดี๋ยวจะยับใหญ่ใส่ไว้ใส่ทั้งผลงานเพลงนะครับ เชิญเชิญ พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจตรงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้า ถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งไป จะพอสอได้คำสัญญาเป็นไม้ สิบ่ทอดไปให้มันเสียเวลา ก็แค่ติดรอวิชา
ชุ ดนี้ครับ 135,000 บาทครับ6x6 ชุดนี้ครับเบส6กลาง6ครับดอกเบสเป็นดอกท้ำนะครับผมดอกท้ำดอกเสียงกลางครับเป็นดอกโกกะลิครับตู้ A12 ครับแหลมทอร์นาโดนะครับผมชุดนี้เป็นระบบ3ทางครับผมใช้งานยากหน่อยครับต่อสายยากหน่อยแต่ก็ได้เสียงที่มีคุณภาพมากขึ้นครับสามารถแยกเล่นกลางครับแยกเล่นแหลมได้ในตัวนี้ทั้งหมดเลยครับผมโอเคครับก็ฝากไว้ในชุดจากเอกซาวด์ครับขอบคุณครับผม
ทำไมทิ้งเจ้า คนกูนั้นได้อยู่